อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องทำน้ำอัดลมวุ้นหรือเบียร์วุ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่าตัวนี้เป็นแบบถังนะครับ อ่า สวยๆเลยครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับ ตัวนี้โอ้สวยเงาเลยนะครับ อ่า มีการเอาน้ำใส่นะครับ อืม นะครับ นะครับ อ่า ปรับระดับได้สามระดับนะครับ ใส่เบียร์ได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ขวดนะครับ ถ้าเป็นน้ำอัดลมน่าจะได้ได้ประมาณ สิบสอง ขวดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการปรับนะครับ นี่นะครับ อันนี้ระดับเร็วนะครับ อันนี้ระดับช้านะครับ ก็จะช้าขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเราปรับระดับอีกระดับหนึ่งจะก็จะช้าลงไปอีกนะครับ นะ เดี๋ยวเราปรับช้า อันนี้คือช้าสุดเลย อืม นะครับ เดี๋ยวเราปรับไปที่ระดับเร็วเลยแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้เร็วนะครับ อ่า อ่า นะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ อินบ็อกซ์สอบถามได้นะครับ หรือโทร ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งหก แปดหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ขอบคุณครับ